อืม เรียกร้องความสนใจ อ่า อ่า อืม <laughs> อะไร วันหนึ่งต้องเปิดกี่รอบเนี่ยลิ้นชัก อ่ะนั่งรอก่อน นั่งรอก่อน นั่งรอ นั่งรอยังไง นั่งรอก่อน อ่ะนั่งลง นั่งลงอีก นั่งลง รอ รอก่อน อ่ะ นั่งรอก่อนนะ นั่งรอก่อนนะ ขอมือ ขอมือ โอเค พอแล้วพารากินเยอะแล้วอ่ะ หมดแล้วไม่มี <laughs> ไม่มี ขอมืออะไรล่ะ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วค่อยกินอีก อย่ากินเยอะ อย่ากินเยอะ <laughs> ไปนั่งเล่นก่อนไปแล้วค่อยมากินใหม่เนาะ ค่อยกินใหม่นะ นะ นะ โอเคนะ นะ ไปเล่นหน้าร้านก่อนไป ไป ออกมาเร็ว เขี่ยทำไม อ่ะ ทาโร่ ทาโร่ เอามากิน กินทาโร่ไหม มาเร็ว มาเร็ว อ่ะนี่ อ่ะ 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 มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ ทำยังไงก่อน อ่ะ ขอมือก่อนนะ อ่ะ ขอมือก่อน โอเค เก่งมากเลยแก